สวัสดีค่ะ ชื่อไผ่ค่ะ สุมนาวัฒโนภาสอายุ 36 ปีค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัด แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสองด้วย วันหนึ่งค่ะไผ่ทำงานเนาะเป็น active ทำงานเอาแรงไปแลกกับเงิน วันหนึ่งเราป่วย ก็ไม่มีแรงที่จะไปทำงาน รายได้หดหาย วันหนึ่งลูกป่วยค่ะ ลูกเข้าโรงพยาบาล ก็เราก็ต้องหยุดงานใช่ไหมคะ ก็ต้องไปดูแลลูกเนาะ ก็รายได้เราก็ไม่มี เราก็ต้องการรายได้ อันหนึ่งที่อยากจะให้ทำได้ด้วยขณะที่เรา ทำดูแลลูกที่โรงพยาบาล ก็เลยมาศึกษาดูค่ะ มันมีงานงานหนึ่งค่ะที่เรียกว่างาน Network ทำงานออนไลน์ค่ะ ก็เป็นการลงทุนทางธุรกิจที่ไม่สูงมากนะคะทำได้ เพราะว่าเราไม่มีต้นทุนทางด้าน หน้าร้านเนาะเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตออนไลน์ใช้ Facebook YouTube ใช้ Line แอปพลิเคชัน Line Line แอดอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เนี่ยค่ะ ที่นี่ นี่บริษัท a m p i Rich ค่ะ เราจับมือร่วมกันค่ะกับ M Trip Group นี่นะคะ ตอนนี้ไผ่เองค่ะก็เป็นโค้ชด้วยนะช่วยดูแลแล้วก็สอนงานเนาะทำงานที่นี่สนุกค่ะ เอาลูกมาได้ด้วย นี่ลูกสาวคนเล็ก เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ลูกคนโตไปโรงเรียนค่ะ แล้วก็แบ่งเวลาเนาะแล้วก็แบ่งเวลาทำงานได้เนาะใครๆที่ มีลูกเล็กๆอะค่ะ แล้วก็อยากจะหาเวลาทำงานเนาะเป็น network ทำงานอยู่ที่บ้านดูแลลูกได้ด้วย ก็ลองมาดูค่ะ สนใจที่นี่ติดต่อได้เลยนะคะ